วันนี้มาย้ายตั๊กแตนจากกรงอนุบาลไปกรงใหญ่นะครับ ย้ายตั๊กแตนช่วงไหนดีก็ช่วงที่ตั๊กแตนลอกคราบครั้งที่สี่อ่าหรือประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วัน เพราะเขาต้องการพื้นที่ที่มากขึ้นและก็อาหารที่มากขึ้น ลักษณะของตัวก็คือจะมีปีกครึ่งตัว หรือเรียกว่าเสื้อกั๊กนะครับทำมุ้งแขวนก็จะง่ายนะครับนี่ก็หลังจากท่านปลดมุ้งออกมาแล้วนะครับ ก็นี่ก็คือข้อดีของมุ้งแขวนนะครับ ก็เอาเข้าไปเลย เปิดซิปแล้วก็เทเลยนะครับ ง่ายมากพลิกด้านในออกมาข้างนอกเลยนะครับ ก็นะครับ ออกมาหมดแล้ว โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ